คุณแสดงความรักอย่างไรในวันวาเลนไทน์สำหรับพวกเราหน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว เราปิดฝาครอบตาแทนการปิดสติกเกอร์รูปหัวใจ เรามอบแว่นตากันแสง แทนการมอบช็อกโกแลต และเราแทนคำบอกรักด้วยการบอกคุณตาคุณยายหลังผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยว่ามองเห็นชัดแล้วนะคะ Chance For Sight ตอน ณ คำม่วงช่วงเวลาที่แสนพิเศษ วันศุกร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นสุดสัปดาห์ที่ใครหลายคนแสดงความรักให้กับคนพิเศษในเทศกาลวาเลนไทน์ แต่สำหรับหน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว เราใช้ช่วงเวลานี้มอบความรักให้ผู้คนด้วยการเดินทางไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตร มาให้บริการผ่าตัดผู้ป่วยต้อกระจก ณ โรงพยาบาลคำม่วง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์การผ่าตัดเป็นไปอย่างราบรื่น ภายใต้การอำนวยความสะดวกในพื้นที่โรงพยาบาลคำม่วง โดยพี่ๆเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครสาธารณสุขทุกคน ที่ช่วยกันดูแลผู้ป่วยและญาติเป็นอย่างดี หลังเปิดผ้าปิดตาออก คุณตาคุณยายที่เข้ารับการผ่าตัดจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบสาม คน มีการมองเห็นที่ดีขึ้น และไม่พบภาวะแทรกซ้อนใดๆรอยยิ้มของผู้ป่วยที่ได้กลับมามองเห็นอีกครั้งในวันนี้ คือช่วงเวลาแสนพิเศษที่ถูกบันทึกอยู่ในความประทับใจของทีมงานทุกคน ความรักอันบริสุทธิ์จากการให้โอกาสโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนั้น เป็นเรื่องราวความสุขใจที่หาไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้วค่ะขอขอบพระคุณผู้ร่วมเดินทางมอบความรักในครั้งนี้ กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลคำม่วง พี่ๆเจ้าหน้าที่ อาสาสมัครสาธารณสุข ผู้นำชุมชนทุกท่าน พร้อมทั้งการสนับสนุนให้ภารกิจนี้ราบรื่น จากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หลักสูตรนักอุตสาหกรรมรุ่นใหม่ รวมถึงสายการบินแอร์เอเชีย ที่ช่วยพาทีมแพทย์บินลัดฟ้าไปผ่าตัดได้ทุกทิศทั่วไทย และมูลนิธิสุทธิรัตน์อยู่วิทยา พันธมิตรที่ร่วมขยายโอกาสในการมองเห็น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย สนับสนุนค่าใช้จ่ายการผ่าตัด หนึ่งพัน ดวงตา ช่วยให้หน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่ของเราไม่ต้องทิ้งใครให้รอคอยไว้ข้างหลัง ไม่ว่าจะเดินทางไปในพื้นที่ใดก็ตาม สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณ คุณตาคุณยายชาวอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ไว้วางใจหน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว ได้สร้างโอกาสในการมองเห็นให้กับทุกคนในครั้งนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่บางคน แต่ทุกคนควรได้รับโอกาส Chance For Sight ร่วมสร้างโอกาสในการมองเห็น